นั่นครับมองเห็นแล้วนะครับนั่นคือสะพาน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12สายเก่านะครับสีขามสายใหม่ นะครับ เพื่อจะลัดไปเข้าตัวอำเภอหนองสูงครับนี่เป็นสะพานขามนะครับ แต่ว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12สายใหม่ซีเลนนี่จะบ่เข้าตัวอำเภอหนองสูงครับ จะลัดไปใส่อำเภอคำชะอีเลยนะครับ นี่ครับ หนองสูงกลับรถขึ้นไปนะครับเพื่อ ขึ้นสะพานเข้าไปตัวอำเภอหนองสูง นี่ครับเป็นเขตแดนประตูเมืองนะครับประตูเมืองของอำเภอหนองสูงนะครับจังหวัดมุกดาหารแล้ววะนี่ อันนี้คือเขต บ้านคำพอกนะครับตำบลโน่นย่าง นะครับอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับ เขาเขตจังหวัดมุกดาหารแล้วครับวะนี่ พอเขามานะครับมันจะมีเขาบองนี่แหละครับ เพื่อนว่าเขาผู้หัวล่มนะครับมองนี่ อันเดียวกันกับผู้สีฐานนะครับยาวมาพี่ละ อันนี้เพิ่นเจาะภูเขาลงประมาณสัก50 ถึง 70 เมตรครับนี่ นะครับมองนี่แหละครับมองที่น่านแล้วนะครับมองที่ แล้วเดือนสิงหาคม2565นะครับมาค่าอยู่นี่แหละครับค่าเจาะเขานะครับ วิวดีเลยครับพี่น้องกับที่ลงถ่ายรูปถ่ายหยังนี่ครับกำลังถ่ายรูปรถเก๋งคันนี้ครับถ่ายรูป นี่ครับวิวดีครับเจาะเขาลงมานะครับ เป็นช่องเขานะครับเกิดเพื่อนว่าช่องเขาขาดก็ได้ครับเพราะว่าเจาะเขาบนลงมานะครับเป็นอยู่เขตตำบลโน่นย่างนะครับอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารนะครับ เขาจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับ อันนี้ลำห้วยไผ่นะครับ ลำห้วยไผ่กับพูดแหละครับไหลไปตกแม่น้ำโขงหมดเลยครับเพราะมันไกลๆเลย นะครับ รถกับบ่หลายนะครับเส้นนี้รถบ่หลายนะครับ ก็เป็นตะวิ่งเป็นตะแล่น นะครับชมวิวนะครับนั่งรถ กินลมชมวิว ครับไปเรื่อยๆครับจนพุ่นละจนกว่าจะฮอดจังหวัดมุกดาหารก็ถือว่าวิวสวยครับ ไปฮอดหิมโขง ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12จะเริ่มแต่พุ่นนะครับจะเริ่มแต่ กลางสะพานมิตรภาพไทยพม่านะครับอำเภอแม่สอด นะครับเขามา นะครับจังหวัดตากจังหวัด พิษณุโลกนะครับ ข้ามเขาพิษณุโลกนะครับมา เพชรบูรณ์นะครับอำเภอเขาค้อนะครับอำเภอลมสัก ข้ามเขาเพชรบูรณ์นะครับมาอำเภอคอนสารชัยภูมิอำเภอ ชุมแพจังหวัดขอนแก่นเข้าตัวจังหวัดขอนแก่น นะครับจากจังหวัดขอนแก่นมาอำเภอเชียงยืนมหาสารคามจากอำเภอเชียงยืน มาอำเภอย่างตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าจังหวัดกาฬสินธุ์ ออกจากกาฬสินธุ์ก็มานี่แหละครับมองผมพม่านี่ก็ไปจังหวัดมุกดาหาร นะครับไปสิ้นสุดอยู่อำเภอเมืองมุกดาหารประมาณ771กิโลครับสามารถเส้นใหม่ได้ครับ771กิโลเมตรนะครับกันยาวพอสมควรครับจากตะวันตกถึงตะวันออกพี่ละ แต่ว่าถ้าไปเส้นเก่าครับไปอำเภอสมเด็จนะครับ จะยาวประมาณ793กิโลเมตรนะครับเพิ่มขึ้นประมาณจัก20-30กิโลนี่แหละครับ แสดงว่ามาทางลัดมาทางสายใหม่ที่ลดลงนะครับจนระยะทางในประมาณ20-30กิโลเมตร นะครับอันนี้เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12อยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่สิมีอีกเส้นหนึ่งที่ทับกันนะครับเรียกว่าถนนระเบียงเศรษฐกิจ นะครับถนน ระเบียงเศรษฐกิจ East West Economic Corridor นะครับเอาภาษาอังกฤษ <laughs> อ่านถือว่าวันนี้ ว่าผิดกับขออภัยนะครับบ่ชำนาญปานใด เอาทางหลวง สายระเบียงเศรษฐกิจเอาว่าภาษาไทยนี่แหละระเบียงเศรษฐกิจ จะ เริ่มจากไสครับจะเริ่มจากพุ่นนะครับเด้อจะเริ่มจากท่าเรือ เมืองดานังนะครับประเทศเวียดนามนะครับ เอาออกจากประเทศเวียดนามมาด่านลาวบ่าวนะครับระหว่างลาวเวียดนามเข้าประเทศลาว มาสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ เขามุกดาหารไปกาฬสินธุ์ขอนแก่นพิษณุโลก ไปจังหวัดตากไปอำเภอแม่สอด ข้ามสะพานมิตรภาพไทยพม่าแม่สอดไปจังหวัดเมืองเมยวดีของพม่า ลงไปพุ่นครับไปสิ้นสุดที่เมืองมะละแมง นะครับหรือเมือง เมาะตะมะนะครับเมาะลำเลิงพุ่นละ
ละเมง
อยู่มหาสมุทรอินเดียนะครับ
ละมองละเมง
มหาสมุทรอินเดีย
เมืองละมองละเมง
อ่าวเมาะตะมะทะเลอันดามันนะครับพุ่นละไปสิ้นสุดที่พุ่นเด้อ เอาจากเวียดนามไปสิ้นสุดที่พม่าเรียกว่าถนนระเบียงเศรษฐกิจ นะครับ กสิมีความยาวประมาณ 1,500 กิโลเมตรนะครับ 1,500 กิโลเมตร นะครับเพิ่นวางแผนไว้ว่าที่ขนสินค้าเส้นนี้แหละครับระหว่างเวียดนามไปถึงพม่า นะครับซึ่งแต่เดิมจะขนส่งทางเรือนะครับ จะออกจากท่าเรือเมืองดานนั่งนะครับพูดแล้วครับอ้อมแหลมเวียดนามแหลมย้วนเขาอ่าวไทยไปพูดแล้วครับไปช่องแคบมาลากาสิงคโปร์ จังอ้อมขึ้นมา ทางเกาะภูเก็ตขึ้นมาพี่แหละครับมาถึงเมือง มาละแม่งหรือเมืองมอตมะเมาะล่ำเลิ่งนะครับของประเทศพม่านี่ นะครับโอ้ใส่เวลาเดินทาง เป็นเดือนนะครับไปทางทะเลขนสินค้า นะครับแล้วระยะทางมันหลายพันกิโลครับ เพิ่นเลยวางแผนว่าสิ เอามานี่ละนี่มาจากเวียดนามเข้าประเทศลาวเข้ามาประเทศไทยออกไปพม่าแม่สอดนี่ 1,500 กิโลนี่ย่นระยะทางได้หลายนะครับ เอาวางแผนไว้เด้อเอา ถนนเส้นที่2ที่ทับกันนะครับ ถนนเส้นที่3วันนี้มีทับกันอยู่นี่นะครับคือถนนเอเชียหมายเลข16อันนี้จะเริ่มจากนะครับแยกออกจากถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1พหลโยธิน นะครับโอ้น่ะจังหวัดตากนะครับแยกมาเลยเริ่มจะหันนะครับนับ1 กิโล นะครับเข้ามาตามถนนเส้นนี้ละมาพิษณุโลก ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหาร เข้าประเทศลาวนะครับ ไปลานลาวเบาระหว่างลาวกับเวียดนามเราไปประเทศเวียดนาม ไปสิ้นสุดอยู่ที่ เมือง ดองห้านะครับประเทศ เมืองดองฮาจังหวัดกวางจิ ประเทศเวียดนามนะครับ นี่เรียกว่าทางหลวงแผ่นดิน ทางหลวง แผ่นดินทางหลวงเอเชียหมายเลข16นะครับ ระยะทางประมาณ 1,031 กิโลเมตรนะครับ เอาพอดีมาเจอป้อมตำรวจอยู่อำเภอหนองสูงนะครับนี่เป็น มีกล้องวงจรปิดเพิ่นในแล่นแค่90 กิโลเมตรเลยครับกล้องหลายๆครับพุ่น อันหนามาใส่รถอย่างดี <laughs> เอาเพิ่นมีป้อมนะครับมีกล้องเดี๋ยวเพิ่นจับกล้องนะครับ มันจะมีอยู่1ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นะครับ ทับกันอยู่นี่ครับ2ทางหลวง ระเบียงเศรษฐกิจนะครับทับกันอยู่นี่3ทางหลวง เอเชียหมายเลข16นะครับทับกันอยู่นี่ละนะครับเอา พ่อแม่น้องฟังเด้อ เดี๋ยวนี้ฮอดเขตอำเภอหนองสูงนะครับ เอาเป็นตำบลหนองสูงนะครับเพราะว่าวิทย์ตำบลโน่นย่างมาแล้วนะครับเข้าอำเภอหนองสูง นะครับ เอาอำเภอหนองสูงเพิ่นสิมีด่านนะครับมีป้อมตำรวจบางเที่ยเพิ่นก็ตั้งด่าน แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นใส่กล้องนะครับใส่กล้อง นะครับ กล้องนี่สิเบิ่งได้ตลอดเวลานะครับ24 ชั่วโมง แต่ว่าตำรวจเพิ่นอาจสิมาเป็นเวลานะครับเป็นร้านอาหารครับนี่ ร้านอาหารสองข้างทางตามสั่ง ตำบลหนองสูงนะครับอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับเขตนะครับ เอาถ้าจะเข้าอำเภอหนองสูงต้องเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับมันจะมีหม่องเลี้ยวอยู่รอด กับรถใต้สะพานนะครับจะมีทางอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเมื่อถึงตรงนั้น จะเห็นป่ายางครับเป็นแห้งๆแล้วป่ายาง ใบร่วงหล่นนะครับ
ใบไม้ผลัดใบ
ใบไม้ผลัดใบ
ที่ดู
อันนี้ครับนี่ครับมองลงนะครับมองนี่จะลงไปนี่นะครับเราจะกลับรถนะครับเป็นมองกลับรถเข้าไปอำเภอหนองสูงประมาณ6 กิโลนะครับไปอำเภอหนองสูง ประมาณสัก6 กิโลนะครับขับรถใต้นะครับนี่มองป้ายแดงๆนี่ครับ ด้านขวามือนะครับมันจะกลับรถเข้าไปอำเภอหนองสูงนะครับ อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร นะครับมุกดาหารอีก48 กิโลครับ อันนี้เป็นห้วยโกกให้นะครับเอานี่ล่ะเป็นเขตแดนแล้วครับว่านี่ระหว่างอำเภอหนองสูงกับอำเภอคำชะอี ข้ามห้วยโกกให้มานี่นะครับก็สิเป็น เขตตำบลคำชะอีนะครับ ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับเข้าเขต อำเภอคำชะอีครับว่านี่ มันยังย้ายป้ายแดงๆนี่
นะ
เตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นพีทีเอาเป็นปั๊มน้ำมันนะครับนี่เด้อ
ก๋วยเตี๋ยว
ปั๊มน้ำมันพีที่ครับ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวด้วย
แม่นบ่มันปั๊มน้ำมันบ่ว่ามันปั๊มน้ำมันพีที่เอาอีกจักกิโลบ่นี่เดี๋ยวนะครับเพิ่นเฮ็ดปั๊มใหม่ด้วยนี่ มีแหละครับปั๊มน้ำมันเด้อพีทีนะครับปั๊มน้ำมัน
ส้มตำไก่ย่างลาบก้อยโอ้มีหมดทุกแนว
โอ้ มีทุกอย่าง
ครบวงจร
ตำบลคำชะอีเพิ่นจะมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือ
โอ้แค่นี้
เรียกว่าห้วยคันแทใหญ่นะครับเพิ่นเคยเฮ็ดถนนคนเดินนะครับผมเคยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีวิวสวยครับอยู่เทิงสูง ห้วยคันแทใหญ่นะครับ กางเต็นท์นอนก็ได้ครับมาลงเบ็ดก็ไครับ นี่ครับมองเลี้ยวเข้าไปนะครับนี่ครับอ๋อนี่ครับมองเลี้ยวเข้าไปห้วยอ่างเก็บน้ำห้วยคันแทใหญ่ครับนี่ นี่ครับเลี้ยวเข้าไปนี่แหละครับ จะเห็นมองเห็นคู่เดียวครับคู่เขื่อนอยู่ นะครับขึ้นคู่เขื่อนก็สิมองเห็นถนนเส้นนี้โอ้
เรื่องสูง
ชัดแจ๋วเลยเพราะว่าเขื่อนอยู่สูง
ก็จะทำถนนคนเดินสาม
รถบัวหลายเนาะย่าเนาะ รถบัวหลายแล่นสบายเลยครับพี่น้องสิมาเป็นร้านอาหารบ่นี่ เอาคนขึ้น ร้านอาหารร้านอาหารถึงแล้วเอาร้านอาหารตัวนี้โอ้คนหลายอยู่สนเนาะ หลายอยู่
ลาย
จอดกินหลาย เลี้ยวไปห้วยคันแท้ใหญ่ก็ได้ครับมองนี่
แดดร่มลมตก แดดร่มลมตก
อันนี้ ป้ายแดงๆนี่ป้ายปั๊มน้ำมันนะครับนี่เด้อ นะครับอูช่างแสนอูสมรสครับ
ช่างเสน่ห์
ฮะ
โอ้ช่างเสน่ห์
ช่างสแมว่าโอ้ยอ่านบทนั่นละ
แซมมาเลย
อูช่างแสมมันว่าอูช่างสแมบ่
อาจจะเซฟได้เสน่ห์ก็ได้
ว่ามันแสม นี่ครับปั๊มพี่ที่อยู่หน้านี่มาเฮ็ดใหม่เลยเนาะบ่เห็นเลย
ใหญ่
แต่ก่อนผมรีวิวมาบ่เห็นครับปั๊มพี่ที่ ปั๊มใหญ่นะครับนี่ปั๊มพี่ที่เอามีหมดละเบิ่งส่งนี่ มี มินิมาร์ทก็มีครับนี่มินิมาร์ทร้านอาหารศูนย์อาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นโอ้รถจอดหลายนะครับนี่เด้อ นะครับบ้านคำชะอีเอา เลี้ยวซ้ายมือนี่เอาเลี้ยวขวามือก็ไปอำเภอคำชะอีก็บ่ไกลนะครับประมาณจัก6 กิโลนี่ล่ะ อันนี้เป็นร้านกาแฟสด เอาเกิดหลายตัวซะหน่อยเนาะยายเนาะ
แบบ
บ้านหน้าปุงนี่ครับนี่เด้อมองขวามือนี่ครับนี่ ขับรถมานี่เข้าไปคำชะอีนี่ครับ ไปอำเภอคำชะอี ไปบ้านคำชะอีไหมครับว่ามันอำเภอเขาเรียกว่าบ้านคำชะอี
เก่า
บ่แล้วเป็นบ้านในบ้านคำชะอี
รถคันนี้ สีดำว่าอะไร
นี่เขานี่เนาะมาเลย วิวสวยครับเอานี่เห็นภูเขาโจโก้ที่นั่นคือ อำเภอคำชะอีนะครับจังหวัดมุกดาหารแล้วครับนะ
เข้าพานช่องขา
โอ้รถ 10 ล้อขึ้นเขาหมื่นขนาดเลยตัวนี้ นี่เอาสวยงามเลยครับนี่เด้อ ถือว่าวิวสวยนะครับ นะครับ ยืนถ่ายรูปกลางถนนเป็นนางงามท่านนี่ไหม วิวสวยครับนี่คือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นะครับ จาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ไปอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร นะครับเอาว่าเป็นนักย่าไม้ย่ำหน้ากันเกี่ยวเขาแล้วก็แห้งแล้งนะครับน้ำก็บ่มีฝนก็บ่ตก ป่าไม้ก็พัดไหว เดี๋ยวเบิ่งภูเขาก็เป็นแห้งๆครับบ่เขียว ห้วยทราย ห้วยทรายไหลมาแต่พุ่นเด้อำเภอดงหลวงพุ่นเด้เนี่ย อำเภอดงหลวงมุกดาหารพุ่นเด้พุ่นเด้เทือกเขาภูพานพุ่นเด้ ไปลงแม่น้ำโขงห้วยทราย
กำเนิดอยู่ที่นู่น
ต้นกำเนิดอยู่พุ่นละ ไปลงแม่น้ำโขงนะครับ ป่าอย่างสมัยแห่งคักแห่งเนี่ย <laughs> ห้วยช้างเอาอันนี้ก็ห้วยช้างว่ามาเห็นห้วยช้างอยู่พูน วัดป่าวิเวกวัฒนารามวัดหลวงปู่จางด้วยนี่ ไป เอานั่งรถกินลมชมวิวด้วยครับน้ำเย็นๆเอาพี่น้องว่างๆก็มาขี่ล่องเบิ่งครับถนนเส้นนี้ ถือว่าวิวสวยนะครับ ตอนนี้ผมแลนอยู่ที่ บริเวณตำบลคำชะอีนะครับอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ครับบ้านมานี่คือบ้านมาใหม่ทั้งหมดนะครับนี่ได้ออกมาใหม่นี่ มาสร้างใหม่แต่ก่อนเป็นเถียงนานะครับ พอมีถนนซีเลนกับพัฒนาจากเถียงนามาเป็นบ้านนะครับ นี่ครับเป็นบ้านแล้วครับหลังเถียงนาหลังน้อยๆก็พัฒนาเป็นบ้าน แต่ก่อนเป็นเทือกหมาแหยนก็เป็นบ้านนะครับ เอาอันนี้ยังเป็นเทิบอยู่นี่ อันนี้เป็นร้านข้าวปุ้นแม่โต้ง บีบข้าวปุ้นขายว่ามาสื่อเลยครับ <laughs> 10 บาทเท่านั้น โค้งยังน้อยครับอาจจะเป็นไปน้ำสภาพภูมิประเทศนะครับที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ เพราะว่าจะตัดตรงไปก็จะเป็นภูเขาที่น้อยและเห็นโจโก้อยู่เมื่อกี้นะครับ หรือไปถูกชุมชนนะ ครับเพิ่นก็หลีกจากชุมชน อาจจะโค้งจักน้อยครับโค้งบ่หลายนะครับ เลี้ยวขวานะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลคำชะอีแหละครับโรงพยาบาลอำเภอคำชะอีนี่ครับ โรงพยาบาลคำชะอีเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับกลับรถเลี้ยวขวา อันนี้ห้วยมุกเนาะ อันนี้ห้วยมุกที่เราเห็น ห้วยกันแท้ใหญ่เขาผ่านมาแล้ว ถนนผ่านนี่ก็ถือว่าสร้างความเจริญนะครับให้ท้องถิ่นหลายได้ครับ น้ำไหล ไฟสะดวกหนทางดี น้ำไหลไฟสะดวกหนทางดีนี่ก็เจริญแหละครับ ถือว่าสร้างความเจริญในท้องถิ่น เพราะฉะนั้นกันเพิ่นที่ตัดถนนผ่านให้ผ่านหน้านะครับพี่น้อง อย่าไปห้ามเพิ่นนะครับด้วยเพิ่นตัดลวดครับ ถนนไปก็เจริญมาหาหน้าเฮานะครับ ถนนไปใส่ความเจริญไปนั่นแหละครับน้ำไหลไฟสะดวก หนทางดีน้ำไหลไฟสะดวกเอา แต่ก่อนบริเวณแถวนี้ก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมดานะครับ เมื่อถนนมาแล้วก็พัฒนาหลายนะครับ
นะคะ เดี๋ยวค่ะ
สร้างความเจริญหลายนะครับบ้านเรือนก็ออกมา ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12ที่ตัดใหม่นะครับจาก จังหวัดกาฬสินธุ์มากาสิอยู่มาสิ้นสุดอยู่นี่แหละครับอยู่ตั้งหน้านี่แหละอยู่หมอง ออกจากอำเภอคำชะอีมาจากน้อยนะครับมันจะไปเชื่อมกับถนน สายเดิมนะครับซึ่งเป็นซีเลนอยู่แล้วนะครับ นี่ครับแถวนี้ก็จะเลื่อนนะครับเป็น มอง ขายของหลายนี่ครับจะถึงหมองนี้เด้อเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งครับเพราะว่าแต่ก่อนบ่มีหยังเด้ครับแถวนี้ เดี๋ยวนี้ก็ โอ้หลายครับเป็นร้านค้าเป็นบ้านเรือน หลายครับ โอ้ร้านซ่อมรถมอไซค์แต่พอรถมอไซค์หลาย ว่าเป็นรถมอไซค์มาจอดที่ไหน นี่ครับเป็นบ้านออกมาแล้วครับนี่แต่ก่อนบ่มีอย่างไรครับแถวนี้ นะครับนี่ รีสอร์ทกันหลายแล้วครับ มังรอนเฟอร์นิเจอร์ เนื้อวัวสด หมดแล้ว
โอ้ แซ่บ
อีกจักหน่อยยังสิหลายครับหมองนี่
คนมาเช่าที่
ร้านอาหารออกมาหลายๆครับมันอยู่ใกล้ครับ อำเภอคำชะอีนะครับออกอำเภอคำชะอีมาประมาณจัก3
มาเช่าที่
กิโลนี่แหละ นี่ครับเป็นร้านอาหารบ้านหน้าโอ้รถหลายตัวนี้
โอ้ โอ้โห
นี่ครับร้านอาหารหลายนะครับที่ออกมาแล้วครับเยอะเลย
หลายคนซอยสวย
ป้ายบางใหญ่ครับอาหารตามสั่ง <laughs> เขียนเอา
โอ้ สวย
<laughs> อาหารตามสั่งครับ
สวยมาก
ทางนี้ก็มีครับ ยังเป็นตำบลคำชะอีครับ ขวามือจะเป็นอำเภอคำชะอีแล้วนะครับ พาพี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับคนละครับจนถึงจังหวัดมุกดาหารหมดละ บ้านหนองอินหม่อน จะเป็นทางเชื่อมนะครับว่านี่ถึงหม่องนี่นะครับออกจากอำเภอคำชะอีมาจะเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12สายใหม่ เอาทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12สายเก่า นี่ครับบริเวณนี้ครับเกิดขึ้นมาหลายร้านอาหารนะครับนี่ทั้งบ้านคนนะครับนี่หลาย บริเวณนี้ครับ ออกจากอำเภอคำชะอีมานะครับจะเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12สายเก่า ที่ผมแลนอยู่นี่เป็นสายใหม่นะครับจะออกจากสายใหม่ก็เลี้ยวซ้ายออกไปนี่ออกซ้ายไปแล้วก็เลี้ยวขวาเข้า คำชะอีนะครับ ถ้าขึ้นสะพานยกระดับ ทางยกระดับขึ้นไปนี่นะครับก็จะข้ามไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมจะไปจังหวัดมุกดาหารผมจะขึ้นทางยกระดับนะครับ ถ้าจะเข้าอำเภอคำชะอีก็ต้องลอดใต้สะพานนี่กลับเข้าไปนะครับด้านขวามือประมาณสัก3 กิโล นะครับ อันนี้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12สายใหม่ นะครับถ้าลงจากทางยกระดับไปจะไปเชื่อมกับสายเก่านะครับนี่ครับสายเก่านี่
ที่อย่างไร
เอาที่รถ10 ล้อแล่นนี่จะเข้าคำชะอีนะครับเป็นสายเก่านี่
ว่า
สายใหม่สิ้นสุดแล้วครับบาทนี่
โอ้มันจบสายเก่าแล้ว
มาเชื่อมกับสายเก่าสายเดิมนะครับ จากอำเภอคำชะอีนะครับไปจังหวัดมุกดาหารประมาณ31 กิโลนะครับ